สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พาท่านผู้ชมมาชม จุดเริ่มแรกนะครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ ผมรักธรรมชาติ และทำคลิปต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชม ตั้งแต่แรกๆ เกิดจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตามไปชมครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับคือต้น นนทรีป่าหรืออีกชื่อก็ต้นอาลางนะครับท่านผู้ชม อายุประมาณสองปีเศษๆนะครับหรือเกือบสามปีนะครับ ตอนนั้นผมมาเจอนะครับต้นไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็เกิดอยู่ ทางลงด้วยนะครับคิดว่าจะตัดแล้วแหละนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ ไม่รู้คิดยังไงนะครับก็เลยอนุรักษ์ไว้จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับเกือบสามปีแล้วนะครับทำให้ผมเกิด แรงบันดาลใจนะครับท่านผู้ชม ที่จะ อนุรักษ์แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับมีความรักธรรมชาติไปในตัวเลยนะครับ ประกอบกับผมก็มี พื้นที่นาอยู่ นิดหนึ่งนะครับ ก็เลยได้ แวะเวียนมานะครับทำนาบ้างนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ มาพักอยู่หลายๆวันนะครับ ก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงความเจริญเติบโตแล้วก็ การขยายพันธุ์ของเขานะครับเพราะว่ารอบๆนี้เขาจะมีต้นแม่อยู่นะครับท่านผู้ชม ตามไปดูนะครับนี่ สองปีเศษๆนะครับท่านผู้ชม นะครับเกือบสามกำมือนะครับท่านผู้ชม นะครับเกือบสามกำมือ ต้นนนทรีป่านะครับ เป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับ ถ้าสวนใครมีก็อนุรักษ์ไว้ก็ดีนะครับ เป็น ไม้ป่าที่เจริญเติบโต เร็วนะครับ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งดีๆนะครับ ได้ลำต้นไม้ไว้ใช้ในอนาคต ได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับอยากจะนำเสนอนะครับ ต้นไม้ต่างๆที่ เป็นผลพลอยได้นะครับ จากการที่ผม มีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็มีต้นหนึ่งก็มีต้นสองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม พอธรรมชาติมานะครับ พืชดั้งเดิมต่างๆเขาก็จะอยู่ได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้น เอ่อต้นย่านางครับ ย่านางนี่นะครับ เป็นพืชพื้นถิ่นนั่นแหละครับแต่ว่าบางบางท่านอาจจะ ทำลายหรือถากถางมันทิ้งนะครับ แต่ว่าเมื่อ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ข้างบนนะครับ มันอุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้นะครับ พืชพืชเก่าๆนะครับ พืชดั้งเดิมเขาก็จะเกิด นะครับ นี่ก็ต้นยานางนะครับ ไม่ต้องปลูกยากนะครับ ผมเห็นหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ในเมืองนะครับ ก็เอาไปปลูกก็มีนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในกรุงเทพนะครับ ตอนนั้นผมไปที่กรุงเทพนะครับ ไปทำธุระ ไปเจอบ้านจัดสรรนะครับเขาปลูกไว้อย่างเยอะเลยนะครับ เป็นลำเลย นะครับ นี่ก็เป็น ไม้ที่มีประโยชน์นะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับ เครือยานางนะครับ ก็ทำอาหารก็ได้นะครับ เป็นยาสมุนไพรก็ได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย ธรรมชาติมาแล้วก็สิ่งต่างๆก็จะตามมานะครับ ผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็ปลูกเอง นะครับ นี่ก็ต้น ยูคานะครับท่านผู้ชม โทษด้วยครับยุงกัด ยูคาก็สูงนะครับ เกือบสิบเมตรนะครับท่านผู้ชม ข้างๆกันก็เป็น ถ่ายดอกไม้ท่านผู้ชมนะครับ ดอกไม้สวยๆก็เป็นโพนนะครับ ก็มีโพนสะเดาโพนสะดูนะครับ อยู่ข้างๆกระท่อม นะครับ วันนี้อยากรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ตามไปชมอีก มุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็กฐินเทพานะครับพระเอกของเรา นะครับ นี่ก็ประมาณสามปีนะครับ อายุไล่เลี่ยกับอลางแหละครับ แต่อันนี้ก็จะโตเร็วกว่านะครับ นี่สี่มือประมาณสี่กำมือนะครับ ครับ เนี่ยพวกนี้ประมาณสามปีนะครับ ไม้พวกนี้เห็นแต่เด็กๆนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็สามปีแล้วนะครับ น้องเขาก็โต ต้นนี้ก็โตนะครับเนี่ยประมาณสี่ห้ากำมือครับเนี่ย ที่สำคัญนะครับ ต้นอากาเซียหรือต้นเอ่อ กฐินเทพานี้นะครับ เขาเป็นต้นเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ใบร่วงหล่นมาก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ย่อยสลายเป็นปุ๋ย นี่นะครับ เนี่ยสังเกตว่า ข้างล่างเขานะครับเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมโทษนะครับ นี่นะครับข้างล่าง นะครับมันจะย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย นะครับ เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับรากเขาจะลอยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยรากของ อากาเซียจะลอยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราตัดแล้วนะครับ เราสามารถทำลายตอได้ง่ายนะครับ มันไม่ลึก นะครับ เหมือนกับไม้ ชนิดอื่น นะครับ นี่ก็เป็น ป่าไม้ผสมผสานนะครับ วันนี้อยากจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ก็เดี๋ยวตามไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวยุงเยอะนะครับวันนี้ไม่ได้ สวมเสื้อแขนยาวมานะครับ เนี่ยข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันจะเป็น ขยะนะครับไม่ได้เก็บหมาคาบมา เนี่ยใบร่วงหล่นมาก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เนี่ย ย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็น เครือยานางนะครับ แถวนี้จะมีเยอะนะครับแต่ก่อนไม่ค่อยมีนะครับพอ ต้นไม้มีเยอะๆมันก็จะมีต้นไม้ดั้งเดิมเกิดขึ้นนะครับ พอตัวนี้เขาจะมีหัวนะครับพวกนี้ก็เครือยานาง นะครับเนี่ยเครือยานาง เขาไม่ตายนะครับเขาจะจำศีลอยู่ที่ดินนะครับแต่พอ ดินพื้นที่ตรงนี้นะครับได้รับความอุดมสมบูรณ์เขาก็จะเกิดขึ้นมา นี่ก็เครือยานางนะครับเป็นการเอื้อธรรมชาตินะครับ เขาจะพันอยู่กับต้น ต้นไม้นี่แหละครับนี่ ครับเป็นอะไรที่ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ วันนี้ ช่องจ่าล้ำลูกชาวนานะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ยุงเยอะนะครับดู ครับไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกัน อุ้ยมดแดงก็เยอะ อันนี้ก็ โอ้ยมดแดงมดแดงตัวตัว มดแดงเยอะ นะครับนี่ก็คือยานางนะครับ ยานางขึ้นธรรมชาติมานะครับต้นไม้มาธรรมชาติต่างๆก็จะกลับมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูพระเอกของเราอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เครือยานาง นะครับเครือยานางเต็มเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะตะกุกตะกักเพราะว่ามุด ป่าไม้มานะครับ นี่อีกหนึ่งพระเอกนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับ นี่ก็ประมาณสามปีเศษนะครับ เครือยานางเยอะเลยต้นนี้ นะครับนี่ก็คือต้นกฐินนรงค์นะครับ อายุประมาณสามปีเศษนะครับเป็นพี่พวกนั้นทั้งนี้หนึ่ง นะครับ นี่ ธรรมชาติเอื้อธรรมชาติ นะครับทั้งมดแดงทั้ง <laughs> ยุงเยอะ นะครับ ต้องสวมเสื้อ แขนยาวนะครับ ปกคลุมกันยุงให้มิดชิดนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับดูมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้สวม นะครับท่านผู้ชม เนี่ยตอนกลางคืนก็จะมีพวกนกนะครับอาศัยอยู่ข้างบน นะครับอาศัยอยู่ข้างบนนี่ก็คือมูลของมันนะครับมันถ่าย นะครับก็เป็น ที่พักผ่อนของนกด้วยนะครับ อ่ามันจะครบวงจรเลยนะครับ อ่าธรรมชาติมา สิ่งมีชีวิตก็จะตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆ เป็นนกหนูนะครับหนูนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นนก เป็นสัตว์ ที่มันไม่ ทำร้ายวงจร ชีวิตเท่าไหร่นะครับ มันก็จะได้พักอาศัยกัน นะครับ วันนี้ นะครับนำเสนอ คลิปเล็กๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน อ่า ขอปิดท้ายด้วยต้นอากาเซียต้นนี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ น้องเขาล้มนะครับเกือบจะตายแล้วนะครับล้ม นะครับแต่เขาก็ลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นแล้วก็ตรง แต่ว่ากิ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนี่ย อากาเซียต้นนี้ นะครับ เปรียบเสมือนชีวิตของเรานะครับ คนล้มอย่าข้าม ถ้าเราล้มแล้วนะครับเราจำเป็นบทเรียน นะครับลุกให้ได้ท้ออย่าถอย รับรอง ท่านไม่มีวันตกอับแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้กับ ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับวันนี้ช่องจ่าล้ำลูกชาวนา นำสารคดีนะครับนำคลิป ที่ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะครับตะกุกตะกักบ้างผิดตกขออภัยด้วย นะครับวันนี้คงจะจบไว้ที่ น้องอากาเซียสู้ชีวิตต้นนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ่าล้ำลูกชาวนาก็แล้วกันวันนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย